วันนี้เมนูของตูนเป็นยำกุ้ง ยำขนมจีนกุ้งใส่หอยลายนะคะ ใส่ปลาร้านัวๆ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตูนทำยำขนมจีนนะคะ เป็นเมนูวันนี้ตูนอยากกินของแซ่บๆ เรา ยำขนมจีนใส่กุ้งใส่หอยลายนะคะ แล้วก็มีมะระเครื่องเคียง มีพริกหวานต้นหอมแล้วก็ผักสลัดนะคะ เรามารับประทานกันเลยค่ะ ตูนไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ ตูก็เลยใช้ถั่วนี้แทน ต้องถั่วแบบนี้ อร่อยเหมือนกัน รสชาติยำขนมจีนตูนจะออกติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะตูนเป็นคนชอบทานเปรี้ยว ถั่ว มาละ มาละ อันนี้เป็นมะระญี่ปุ่นนะคะ แต่ถ้าเทียบกับมะระขี้นกของไทย ตุนว่ามะระขี้นกไทยขมกว่า ตุนชอบมะระขี้นกไทยมากกว่า ถั่วมันมากเลย หอยหวานมาก อันนี้ตุนใช้เส้นโซเมงญี่ปุ่นแทนเส้นขนมจีนนะคะ เส้นมันเลยมันเป็นเส้นโซเมงเล็ก อยากได้เส้นหนาๆมากกว่า ตุนใส่หอมแขก ต้นหอมนะคะ หวาน มะระ แซ่บมากเลย วันนี้ไม่ค่อยได้พูดเพราะว่าหิวมาก เป็นมื้อเช้าของตูนนี่จะ5 โมงเย็นแล้ว เพราะตูนทำธุระอะไรพวกนี้ก็ปาไปเกือบบ่าย 3แล้ว พริกหวาน ถ้าจะกัดก็เกรงใจ <laughs> เพราะมันใหญ่มาก ตัดเอา หวานมาก ในบรรดาพริกหวานตุนชอบสีเหลืองมากสุด เพื่อนๆชอบสีไหนกันมากสุด ตุนชอบสีเหลืองมากสุด พริกหวาน สีแดงกับสีเขียวก็อร่อยนะ แต่ตุนรู้สึกว่า สีเหลืองจะหวานกว่า หรือว่าตุนคิดไปเองก็ไม่รู้ กุ้ง กุ้ง กุ้งนะคะ ตามด้วยมะระ ขอเลื่อน โอเค ถั่วนี้อร่อย หอยลายเน้นๆ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้ากับหอม ตูนชอบกินหอมแขกนะคะ อร่อย นี่พริกมันก็คั่วเอง วันนี้เพิ่งคั่วเสร็จ คั่วพริกปั่นเอง หอมพริกมาก หอมและเผ็ดมาก ช่วงนี้เรากิน ช่วงนี้พวกซาชิมิอะไรพวกนี้เรางดกินไปก่อนเพราะว่า สถานการณ์ไวรัสโควิดเนาะเขาให้กินพวกของสุก มากกว่าของให้กินของร้อนของสุกดีกว่าเนาะ แล้วก็เลี่ยงการไปที่สาธารณะ น้ำปลาร้า ผักสลัดคำโตๆ มาละ วันนี้แสงมันมืดๆหน่อยนะคะเพราะว่าตอนเย็นแล้ว วันนี้ตุนกินเย็นไปหน่อย น้ำปลาร้า เป็นช้อนนะ นัว กุ้งกับหอยลาย คำสุดท้าย อ้าม มากินกันทุกคน พอ วันนี้ตูนก็อิ่มเรียบร้อยแล้วก็หมดเกลี้ยงเลย หมดเกลี้ยง ผักก็หมดไปเยอะมากนะ โอเค พบกับตูนวิดีโอหน้าค่ะ พบกับสะใภ้พากินวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ฝากกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ตุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ